โรคงูสวัดเป็นซ้ำได้จริงเหรอ หลานชายเพิ่งหายจากงูสวัดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีตุ่มใสๆขึ้นอีกแล้ว โรคนี้เป็นแล้วก็จะเป็นซ้ำได้อีกตลอดชีวิต สิ่งที่ได้พูดไปเป็นการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคงูสวัดว่าสามารถเป็นโรคงูสวัดซ้ำได้มากกว่า1ครั้ง ซึ่งทางการแพทย์ถือเป็นเรื่องจริง และถึงแม้เราจะรักษาโรคงูสวัดจนหายดีแล้ว แต่หากวันใดที่ร่างกายอ่อนแอจนภูมิคุ้มกันต่ำลงอีก ก็จะมีโอกาสที่งูสวัดจะกลับมาเป็นได้อีกครั้ง ดังนั้น การรักษาจึงเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายทาง เราควรเริ่มตั้งแต่ต้นทาง ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคงูสวัด
วัคซีนงูสวัดก็มีประโยชน์ในการป้องกันอยู่ใน 3 เรื่องด้วยกันนะครับ อันหนึ่งคือป้องกันไม่ให้เป็นโรคงูสวัดอันที่ 2 ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแปลว่าฉีดวัคซีนไปแล้วเกิดเป็นงูสวัดขึ้นมา แต่อาการจะไม่รุนแรง ภาวะแทรกซ้อนจะไม่รุนแรง เพราะว่าเราห่วงเรื่องภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ผู้ป่วยทรมาน ข้อ 3 ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำคือเป็นงูสวัดแล้วล่ะ แต่ฉีดวัคซีนเข้าไปเพื่อไม่ให้เป็นงูสวัดซ้ำเพราะงูสวัดเป็นซ้ำหลายรอบได้ ซึ่งต่างจากโรคทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นโรคนั้นแล้วส่วนใหญ่จะมีภูมิในการป้องกันและไม่ต้องฉีดอีก แต่งูสวัดนี่เป็นข้อยกเว้นครับ โดยทั่วๆไปถือเป็นวัคซีนของผู้สูงวัยก็จะฉีดตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป ส่วนในเด็กๆเนี่ยนะครับยังไม่มีข้อแนะนำในการฉีดแต่ ถ้าอยากจะฉีดขึ้นมาก็ขอให้ปรึกษาหมอครับ ในบางกรณีหมออาจจะยอมบ้าง เช่นอายุใกล้ๆ 50 เนาะแล้วก็เป็นงูสวัดมาหลายรอบแล้วเขาทรมาน หรือมีโรคประจำตัวบางอย่าง ซึ่งเป็นงูสวัดเราอาจจะรุนแรงเราอาจจะพิจารณาฉีดนอกเหนือจากอายุที่เราแนะนำคือ 50 ปีขึ้นไปครับ วัคซีนงูสวัดที่มีใช้อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อเป็น เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังหรือเป็นข้อห้ามในคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รอให้ภาวะภูมิคุ้มกันมันไม่บกพร่องเยอะนักก็สามารถฉีดได้ครับ วัคซีนในผู้สูงอายุเนี่ยไข้หวัดใหญ่ฉีดทุกปี โควิดยังไม่รู้เลยว่าจะฉีดบ่อยแค่ไหน แต่สงสัย 2 เข็มไม่พอนะครับ IPD ชัดเจนมากว่าฉีด 2 เข็มน่าจะพอตลอดชีวิตสำหรับงูสวัดเนี่ยนะครับเท่าที่เรามีใช้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นการฉีดแบบครั้งเดียว ปัจจุบันข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยยังไม่มีความจำเป็นต้องฉีดกระตุ้น เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นวัคซีนที่มีราคาหน่อย แต่ก็ฉีดครั้งเดียว เนื่องจากวัคซีนงูสวัดเนี่ยหาได้ตามท้องตลาด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปฉีดตรงกับวัคซีนโควิดได้ยากมากนะครับ ประกอบกับวัคซีนโควิดนี่เป็นวัคซีนใหม่ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะให้เว้นระยะห่างจากวัคซีนตัวอื่นๆ 2 สัปดาห์ จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยฉีดพร้อมกันไปแล้วล่ะครับนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิดแต่ประเทศไทยยังกลัวอยู่นั้นเขาเว้นห่างก่อน แต่วัคซีนอื่นๆที่มีใช้อยู่ตามท้องตลาดเป็นเวลานานแล้วสามารถฉีดพร้อมกัน เช่นไข้หวัดใหญ่ข้างหนึ่งงูสวัดข้างหนึ่ง IPD ข้างหนึ่งงูสวัดข้างหนึ่งทำได้ในวันเดียวกันเลยครับ